สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการเรียนคณิตศาสตร์ยังไงให้ เข้าใจทำโจทย์ได้แล้วก็ สอบได้นะครับ ก็ ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์เท่าไหร่เมื่อก่อนนะแต่พอลองใช้วิธีนี้ผมคิดว่า ผมก็สามารถ เล่ม3ครับได้จบแล้วครับถ้าเป็นเรื่องของเนื้อหานะเล่ม3นี่คือเรื่องท้ายของเนื้อหาคือถ้าเรียนครบ3เรื่องนั้นก็คือครบละเนื้อหา เล่ม3ก็จะเป็นเรื่องที่สำหรับคนที่อยากได้แพท ไม่เกินแบบว่าไม่ได้แบบพอติดมหาลัยอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบเยอะมากก็เรียนแค่2เล่มก็น่าจะพอแล้วนะ นี่นะ เล่ม3เนี่ยก็เป็นพวก ฟังก์ชันตรีโกณพวกเนี้ยนี่นะฟังก์ชันตรีโกณ ตรีโกณมิติแล้วก็ ภาคตัดกรวยนี่พาราโบลาไฮเปอร์โบลาวงกลมพวกเนี้ย นี่นะ แล้วก็มีอะไรกัน เวกเตอร์เนี่ย เวกเตอร์ ประมาณนี้ฮะ จำนวนแล้วก็จำนวนเชิงซ้อนนะก็ประมาณนี้นี่คือเป็นเล่ม3ของ รูนอนและอัพเป็นเล่มสุดท้ายแล้วก็จบแล้วครับสำหรับเนื้อหานะแค่นี้พอก็ครบแล้วแล้วก็ จะมีเล่มโจทย์เผื่อใครอยากได้โจทย์เพิ่มหรือว่าอยากซ้อมโจทย์ซ้อมมือเพิ่มอะไรพวกนี้ก็มีเล่มโจทย์อีกเป็นเล่มที่1เป็นรูนอนและอัพตัวโจทย์เล่ม1ข้อสุดท้ายนะครับใครสงสัยตรงไหนก็สามารถถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะหรืออาจจะเป็น direct message นะ ทาง IG ผมก็ ผมขึ้นทางนี้นะครับปึ๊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 บนี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคก็สำหรับวันนี้เจอคลิปหน้าครับทุกคน
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาว่างๆแบบนี้ มันคงจะดีถ้ามีเรา